อีกสิบห้ากิโลเมตรฮอดจังหวัดบัคกัน อ่าสิบห้ากิโลเมตร ฮอดบัคกัน บัคกัน ขายอ้อย สายน้ำไหล ป่าอ้อยเป็นงามงาม ปลูกอ้อยไว้ขาย ถุงละ หนึ่งหมื่นดอง ประมาณสิบสี่บาท ถุงสิบสี่บาท
ไม่ค่ะ
ยายจะไปนั่งพุ่น
ไม่ค่ะ นี่ค่ะอ้อย โอ้นี่เห็นข้างน้ำ ตรงนี้งามกว่า
ไม่ค่าขายอ้อย เจ็บเจ็บ <laughs>
Tắm không cho nó tắm, không không cho làm gì.
ตัวนี้อันยัง หึ งูอ่ะ
Không.
หึ
Không.
Giày, thuốc.
ทวก
Vâng.
แม่นอย่างนอทวกเนาะ <laughs>
Anh là người tận đâu?
ฮามากะลาว
Nào.
เออ อืม
Đi xe máy thẳng ra đây.
ไปเกาบัง
À, đi đường Cao Bằng á.
อืม อยู่นี่มีคนไตวะมีคนไตบ่
Đầy á.
อืมมีวะไตอยู่ทางพุ่นวะ เว้าความไตนะ เว้าความไตบ่ไร ตัวนี้เอิ้นหยังก่อนนะเอิ้นตัง
Vâng.
ตัง
Vâng.
ตังตัวนั้นบ่เอิ้นมีดวะ
Bia.
เปีย
Vâng.
เปีย
Vâng.
ตัวนี้เนี่ยเอิ้นดังบ่
Vâng.
ดัง
Vâng.
ตัวนี้เด้
Su.
สู
Vâng.
หูน่ะ ตัวนี้เด้
Hia.
ตา
Hia.
เพีย
Vâng.
โอ้ยบ่คือกันเนาะตัวนี้เด้
<laughs> Ở này làm phá mư.
ฝ่ามือ
Vâng.
ฝ่ามือ ฝ่ามือเออ เจ้าก็ไตอยู่นะ
Không nói được tiếng mình đầy
Ừ. Thế nói tiếng Tây chẳng dễ hơn tiếng ấy kia, tiếng phổ thông.
อื มความไตกับความลาว พอได้ อยู่
Gần giống nhau nhỉ.
เออเออพอได้
gần gần nhau nhỉ.
พอได้พอได้เจ้าบ่แม่นไตวะ เจ้าบ่ไล่ บ่ไล่ความไต เย้าวะเจ้าเย้าวะ เศร้า <laughs> ตัวนั้นเอิ้นหยัง นั่น ตัวไก่ แม่นไก่บ่ เอิ้นไก่วะ
Anh tí là tua cay.
ตัวไก่
Vâng.
เออตัวไก่ ตัวไก่ตัวหมูเนาะ
Vâng.
ตัวหมูตัวนั้นแม่นตัวควายบ่ ตัวควาย
Khoai là cái gì?
แม่นบ่
Không biết.
ตัวควาย
Khoai, anh tí là ói, nó từ khoai.
แม่นควายบ่
Vâng.
อ๋อก็ ความไตนะกับความคนไตนั่นนะ
Đang mua.
Không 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 biết.
ตัวนี้บ่ได้เอิ้นอ้อยบ่
Ăn tí là ói.
อ้อย
Vâng.
เจ้าเอิ้นอ้อย
Vâng.
อ้อยโอ้แปะแปะเดี๋ยว แปะเดี๋ยวอ้อย อ้อย
Oi.
อ้อยเพิ่นเอิ้นอ้อย ตัวนี้เพิ่นเอิ้นเหล่า เหล่ายาเนาะ
Anh này là lẩu da.
เหล่ายาเหล่าร้องยาเนี่ยนะ
Vâng.
เหล่ายา แม่นละ บริหารแขว เหล่ายา ควายอ้อย นี่บ้านสังนี่บ้านสัง จื้อบ้านสัง บ้านนะบ้าน
คายอันไหนละคายคายอ้อย
คายอ้อย โอ้ บ้านนะ บ้านนี่นะบ้านนี่นะ บ้านสัง จื้อจื้อบ้านสัง <laughs> บ่ฮู้เนาะ ฮู้เป็นบางความ
อันนี้บ้านนากา
บ้านนากา
Vâng.
เพิ่นสิเอาอ้อย
Nó to đó.
โอ้ยบ่เอาเนาะ
Bán thì nó bán mô thì có.
แซ่บอยู่เดะบริหารแข้ว ตัวนี้เท่าไหร่นี่จักปั้นนี่
อันนี้ละอ้อยบอ
อ้อยบ่
Vâng.
จักจักดงจัก ดง
Đây là nhà phiên dịch đây, sang đây phiên dịch đây.
เท่าไหร่นี่ สิบสิบปั้น
Nhà phiên dịch nhanh sang đây.
Nó sang nè.
อืม
Này, nói tiếng
Bao nhiêu ấy?
อ้อยบ่
Lào.
อืม อ้อยบ่
Não ấy.
<laughs> ก็คนไตคือกันเนาะ
Cái này có lấy đâu?
ปลาปลาอ้อย
Ai đó?
ปลาอ้อย
Mai bán rồi. Mai bán.
ปลายาย เอา กินอีกบ่ กินอ้อย อืม นี่เป็นจังหวัดอ่าจังหวัด จังหวัดไทยเหงียนไทเหงียน สิเข้าสู่จังสิสิเข้าเข้าเข้าสู่จังหวัด บักกันนะ แต่ว่าเป็นยังเป็นเป็นไทเหงียนอยู่ ไทเหงียนก็คือไทยน่ะนะไทเหงียน ก็คือคนไทยน่ะนะ อืม
ภาษาอังกฤษก็เขียนไทยแล้วเนาะ
อืม
ไทย
ไทเหงียน
ไทย
ไทเหงียน
ไทยเหงียนไทยเหงียน
อืม
เป็นคนไต
อืม อ้อยเนาะ พักกินอ้อยระหว่างทาง คือหน้าบวมแต่ว่า หึ เอ๊ะหน้าทำไมบวมๆมา
หน้าใหญ่
หน้าคือบวมๆ พักกินอ้อยเดินทางก่อนให้ให้อันให้กลูโคสแก่ร่างกายก่อนบ่ไหวละ เหนื่อยปวด <laughs> อืม ซื้ออ้อยเนาะเขาย่ายนี่มามาปอกอ้อยอีกเฮ็ดหยังย่าย
มันจะกินง่าย มันแข็งรู้เปล่าเรากินยาก
ผ่าสองครึ่งหนึ่ง
เออ จะได้กินง่ายขึ้น
อืม
กินยากอ่ะ แข็งเกินลาดเด้อ
อืม
Mang đi vào bao của nó ấy, không phải chỗ này là chỗ của nó nha. Giả lên sản xuất đá cho cái phát vào đi đấy.
มันไม่ได้เหมือนของเจ้าที่เรากินวันนั้นอ่ะ ที่บ้านเขาน่ะ มันจะอ่อนกว่านี้อันนี้มันแก่แล้ว แล้วมันจะอ่อนหวาน มันไม่แก่จัดเกิน นะคะ ไม่ได้ไม่ได้
<coughs> ซื้ออ้อย อ้อยอันหนึ่งโอ้อ้อยงามงาม มันปลูกอ้อย อืม อ้อยงามครับ ปลูกเป็นทิวเป็นแถว อืม ปลูกแล้วก็เพิ่นเอามาขายเนาะขายริมทาง ปลูกเอามาขายริมทาง อืม อ่าป่าไว้เท่านั้นเลย กินเบิดก่อนจั่งไป
เหยียบขี้หมาก็เหม็นเหม็น
ไปผ่าออกแล้วก็กินง่ายกว่าเก่าอยู่เนาะ
ก็นั่นน่ะจ้ะมันแข็งกินยาก
อืมมันแข็ง
พบเป็นหมูงัดใจแงแข็งงัดเคี้ยวฮัก
อืม
ใหญ่ของเยียดเลย ตากินยาก ว่าแข็งตายห่า วาวไปเลย ของญี่ปุ่น
หวาย
เยี่ยง
อ่ะกินเบิดแล้วสิเดินทางไปเกาบังต่อเนาะ แวะกินอ้อยทักทายกับพี่น้องไทยอยู่ จังหวัด ไทยเหงียน สิเข้าสู่จังหวัดบักกันล่ะ ก็มันเว้าไทยได้หน่อยนึงหน่อยนิดนิดหน่อย พอสื่อสารกันได้ เว้าบ่ได้หลายส่วนหลายก็สิเป็นเว้าความเวียดความจีนไปหลายล่ะ เอาคนความไทยได้น้อยล่ะวัยรุ่นเก่าๆก็สิเว้าได้อยู่นะ ตัวอยู่ห่างกันหลายก็เลยเว้าความไตบ่ได้เอา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วจะเดินทางต่อไปที่ บักกัน